ปากพาซวย หมิว สิริลภัส ล่าสุดมีงานเข้าแล้วจ้า ชื่อของนักแสดงสาวหมิว สิริลภัส กองตระการ ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นพูดถึงอีกครั้ง หลังเธอได้ออกมาช่วยเหลือคนในเหตุการณ์ม็อบเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนที่ในเวลาต่อมามีพิธีกรคนดังกล่าวถึงเธอออกเวที ทำให้ดาราสาวออกมาตอบโต้รัวๆ พร้อมแนะนำว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่บ้าง พร้อมทั้งบรรยายผลงาน และความหลากหลายทางความสามารถ ก่อนจะทิ้งท้ายว่าหากใครอยากจะรู้จักมากขึ้น สามารถติดตามได้ทาง Facebook เพจ Facebook หรืออยากจะฟังเสียงเธอก็สามารถตามไปที่ช่อง YouTube ได้ ในเรื่องข่าวอัปเดตใหม่ก็เป็นเรื่องที่เธอสามารถคว้าปริญญาโทได้สำเร็จ โดยเกรดเฉลี่ยสูงสุด สี่จุดศูนย์ศูนย์ โดยตัวเธอเองเข้าใจว่าถ้าเธอไม่ดังพอก็คงไม่มีใครเข้าหา แต่ไม่เป็นไรเธอจะเดินเข้าหาเอง และหวังว่าทุกคนจะเปิดใจรับคำแนะนำตัวและอ่านข้อมูลของเธอ แต่ล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่ามีผู้ใหญ่บางคนได้โทรไปหาต้นสังกัด เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเธอ จนในที่สุดได้ข้อสรุปว่างานเข้า โดนพักงานจากบางรายการชั่วคราว ส่วนอีกหนึ่งรายการที่เธอทำอยู่กำลังรอรุ้นว่าจะถูกปลดหรือไม่